ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Common Baby CH อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะผมอ่าวันนี้ก็มีการอัปเดตมาอีกแล้วก็เป็นอ่าอะไรนี่กิจกรรมอัญเชิญเทพอสูรซามูไรวะสันเถอะลุ้นรับจิตวิญญาณแห่งนักรบคาบุกิพนาปัง สุดมันก็เท่นะวะโอ้โหอะไรมันจะสุดยอดขนาดนั้นครับผมเออแต่ก่อนเราจะไปลุ้นนะผมอ่ะเราก็ต้องมาดูเพชรก่อนเรามีแค่ ห้าพันเก้าร้อย ผมนะแต่ว่าผมจะอ่าไปอ่าอะไรเนี่ยไปปลดล็อกสิทธิ์ขั้นสูงอันใหม่ก่อนนะครับก่อนที่ เพชรเราจะเบิดครับผมเอออุ้ยกระเป๋ามาสวยพี่สวยครับผมอ่าเราก็จะไปปลดล็อกกันก่อนก่อนที่เราจะไม่ได้ปลดล็อกผมเพราะว่ามันมีเวลาจำกัดเนาะเออเราก็ไปปลดล็อกกันก่อนนี่แล้วก็ตกลงไปก่อนนะผมอ่า นะมีหนังให้ดูด้วยแต่นี่อีกสองวันนะโอ้โหวันที่หนึ่งนะผมเจอกันนะฮะเออมาเราก็จะมาดูนี่ที่อะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้หายอ่ะมาเราก็ไปดูที่เทพอสูรซามูไรนะผมอ่าซึ่งผมก็ได้เข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะผมอ่ามันจะเป็นยังไงนะอืมก็มาดิครับมันขึ้นโหลดซ่าแถวบัตรที่นี่เอ้าอ้าวชิบหายแล้วบ่โหลดบัตรที่นี่อ้าวอ้าวยังไงกด reset หรือเปล่ากด reset กด reset กด reset กดกดอ๋อหืมมันทำไมไม่มาล่ะฮัลโหลเฮ้ย มาเถอะแม่ จะได้เอานะขอบอดี้เออมาแล้วบัดที่อืมเริ่มพิธีอัญเชิญมาพาดาดำพามพาม อะไรวะเนี่ย เอาเฮ้ย มาเราก็จะไปนี่เลยมาไปอัญเชิญดูบัดทีนี้มันเป็นยังไงไปเนี่ยเริ่มพิธีอัญเชิญนะผมมาจังหวะนี้ผมอืมนี่อะไรเนี่ย เฮ้ยมันทำยังไงเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรเนี่ยฮะ มันเอาไว้ทำยังไง อะไรเนี่ยอืมน่ารักกดไป เอาไว้ทำอะไรอ๋อเข้าร่วมไปเราจะมาลองกันครับผมอันนี้คืออะไรเนี่ยกดดูก่อนมัน อัญมณีอ๋อสามารถใช้เพื่อเพิ่มโอกาสในการได้รางวัลใหญ่ครับผมอ่ะเขาบอกว่าหนึ่งอัญมณีอืมมึงจะเชิญมาทำไมเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหกำลังจะ เริ่มพิธีเลย โอ้โห เรามาหนึ่งอัญมณี เพิ่มกันกับชนคาบุกิต่อครั้งเท่านั้นอือหือเอามาหนึ่งอันนะผมจังหวะนี้เราก็ไปจังหวะนี้กดไปกดไปคาถาพิเศษคาถาพิเศษจังหวะนี้ยังไงจะมาหรือเปล่าเอ้าเช็ดเช่ยินดีด้วยคุณได้รับ อะไรเนี่ย ตั๋วสัมภาระแผนที่สมบัติสามวัน เฮ้ย อย่าบอกนะ มีอันครั้งเดียวอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ อะไรวะงง งง โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย หากซื้อแค่อัญมณีแห่งโชคจะไม่สามารถอัญเชิญได้ โอ้โห เอาใหม่ครับผม เราก็จะเพิ่มใหม่แล้วก็ไปกันต่อผมจังวันนี้ยังไงก็มาดิครับอืมเสื้อตำรวจสาวได้แล้วอืม แล้วยังไงมันไม่ได้ปะเฮ้ยมันต้องเอาใหม่เอาใหม่ครับผมจังวันนี้มา มาเพิ่มไปใหม่เพิ่มไปใหม่จังวันนี้ต้องมาแล้วต้องมาแล้วมาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามายังมายังมายังฮัลโหลมาเดี๋ยวนี้มาเถอะอืมหมวกทหารอเมริกันครับผมโอ้โห อะไรเนี่ยอืมมันซื้อได้กี่ครั้งวะเราจะมาลองดูนะผมอ่ะแล้วก็กดไปเพิ่มเออแล้วก็กดได้อีกไหมเนี่ย อ๋อ เพิ่มเฮ้ยมันกดได้อีก กดได้อีกโอ้โห รู้แล้ว อ๋อมันกดได้แบบว่าจนกว่าไอ้นั่นอืมมาสามอันนี่สามอันนี่อ๋อเข้าใจแล้วนี่มันมีสามอันนะผมจังมานี่มาดิมันต้องมาแล้วคาบุกิอืมอสรพิษแดงครับผมโอ้โห อสรพิษแดงมึงอสรพิษจริงๆเลยว่ะเฮ้ยมาแล้วก็จะอัปเกรดไปอัปเกรดไปมาดิอืมไม่ยังยังว่ะเฮ้ยยังว่ะเอาอีกทีดิขออีกทีขออีกทีอืมไม่ว่ะมันไม่ใช่ว่ะเฮ้ยขออีกเทียนึงอืมมันไม่ไม่ไหวแล้วเว้ยกดไปเลยจังหวะนี้เจ็ดแก้วอ้าวว้าวไม่กอดว้าวว้าวว้าวไม่ได้เฉยโอ้ยชุดยอดโอ้สวยพี่สวยอืมนักรบคาบุกิว่ะโอ้ได้เฉยโอ้ อุ้ยกลับหน้าหลักเลยจังหวะนี้ครับผมโอ้ยังไงมาหรือยังมาหรือยังเอายังไม่มาผมอ่าเดี๋ยวเราไปรีเกมกันก่อนเนาะว่ามันจะเป็นยังไงครับผมอืม จังหวะนี้มามาดิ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 มันต้องมาแล้วมันต้องมาแล้วอืมอยู่ไหนชุดลูกพ่อชุดลูกพ่อชุดลูกพ่ออยู่ไหน เฮ้ยอยู่ไหนนี่ไง นี่ไง ชุดคาบุกิคาบุกิไอ้ ว้าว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 สวยพี่สวยอืมคาบุกิ โอ้โห เมื่อกี้เราเราก็หมดไปประมาณเท่าไหร่วะสามพันเออตอนนั้นเรามีสี่พันเก้าเนาะอุ้ยเราก็หมดไปประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเพชรนะครับผมอืมอะไรจะคุ้มขนาดนั้นครับผมโอ้ย สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะจ๊ะอ่าไว้จะขอรีวิวใน part หน้านะครับผมอ่าวันนี้ก็ไม่มีเวลาเนาะเออต้องออกเดินทางแล้วนะผมอ่าเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับผมเออแต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะไม่ได้ลงคลิปนะผมอ่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะแล้วเจอกันนะจ๊ะในงานเด้อ